รถ เอส ยู วี อเนกประสงค์ ห้า ที่นั่ง รถบ้านมือเดียวสภาพดีมาก สีเดิมโรงงานภายในเดิมโรงงาน ฟังก์ชันหลากหลายความปลอดภัยครบ ขับนุ่มนิ่มมากๆนะคะ และราคาเนี่ยไม่แรงเลย เราไปดูดีกว่าค่ะว่าจะเป็นคันไหนกัน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมากับแก้มและร้านคุณรุ่งรถสวยมีนบุรีกันอีกครั้งแล้วนะคะ ที่จะพาท่านผู้ชมเนี่ยพามาดูรถสภาพดี ราคาย่อมเยาและใช้งานกันได้ไปยาวๆเลยค่ะ รถที่แก้มจะมารีวิวในวันนี้นะคะ บอกเลยตอบโจทย์ ใครที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี อเนกประสงค์ที่สะดวกสบายความปลอดภัยสูงนะคะ และขับนุ่มนิ่มมากๆเลย นี่เลยค่ะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันสิบห้า นั่นเองค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นขับ สี่ นะคะ เป็น four wheel drive นะคะ และจุดเด่นของรถคันนี้นะคะ เป็นตัว minor change ตัวเอ่อเป็น minor change ตัวสุดท้ายของ Gen สี่ ก่อนที่จะ body change เป็นของ Gen ห้า แล้วนะคะท่านผู้ชมบอกเลยว่าค่อนข้างจะแบบ exclusive มากเลยนะคะ และจุดเด่นของรถคันนี้เลยนะคะ หนึ่ง เป็นรถบ้านมือเดียวค่ะ ไมล์แท้นะคะ สีเดิมทั้งคันไม่มีการทำสีภายในเดิมโรงงานเช่นกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้นะคะ ผ่านการ maintenance โดยศูนย์บริการทุกระยะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไร้กังวลเรื่องเครื่องยนต์กันเลยทีเดียว ราคาที่ตั้งนะคะ ขอบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยค่ะ เปิดราคามานะคะ เพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมราคาน่ารักจุบจิบแต่ต้องได้และได้ เอส ยู วี สภาพพรีเมียมขนาดนี้เลยนะคะ และในเรื่องของการซื้อขายนะคะ สามารถซื้อสดก็ได้หรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันใน part สุดท้ายเนาะเพราะว่าเดี๋ยวแก้มเนี่ยจะพาท่านผู้ชมมาดูสภาพโดยรวมกันดีกว่านะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ยมีสภาพเป็นอย่างไรนะคะ และใน สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะได้รับอะไรไปจากรถคันนี้บ้างค่ะ มาเริ่มกันที่จุดแรกกันดีกว่านะคะ จะเป็นในเรื่องของตัวสีนะคะ บอดี้แก้มซ้ายเลยค่ะ ให้ดูตั้งแต่ตอนแรกตอนนี้เลยนะคะ ว่านี่คือสีเดิมโรงงานนะคะท่านผู้ชมสีเต็มไม่มีทำเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนของโคมไฟเลนไฟนะคะ ก็คือโคมใสเลนสวยสะอาดนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีความขุ่นนะคะ และล่างนี้ลงมาค่ะ แก้มขอแจ้งนิดนึงนะคะตำหนิตรงนี้นะคะ เราไม่ได้ทำการเก็บสีนะคะ อันนี้คือสภาพที่น้องเป็นมาอยู่แล้วแต่เดิมนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจและอยากให้เออเก็บเล็กๆน้อยๆเพื่อความสวยงามก็เดี๋ยวทำให้ได้นะคะท่านผู้ชมล่างลงมาในนี้ก็จะมีไฟล่างนี่นะคะ ก็สวยๆงามๆเลยนะคะ เป็นไฟตัดหมอกนะนี่เราเป็นดีไซน์โครเมียมโฉบเฉี่ยวมากๆ นี่ก็จะเป็นตัวสภาพกระจังหน้ารถของ Honda CR-V นี้นะคะ สวยงามมากตัวโครเมียมไม่มีโทรมเลยนะคะ โลโก้ Honda ติดครบลายรังผึ้งไม่มีแตกสีดำสวยสดค่ะล้างลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพวกบอดี้กันชนนะคะ บอกเลยไม่มีหักไม่มีแตกไม่มีตำหนิเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพของไฟตัดหมอกของฝั่งขวานะคะ สวยงามมากโครเมียมสภาพดีมากเลยค่ะท่านผู้ชม เลื่อนขึ้นมาข้างบนนี้ก็จะเป็นโคมสายเลนสวยเหมือนเดิมนะคะ เป็นไฟหน้ารถเนาะเลื่อนขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฝากระโปรงค่ะ ก็จะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆเป็นรอยสะเก็ดหินที่เราขับรถกันมานะคะ เราก็คงความเดิมไว้เนาะไม่อยากทำสีนะคะ แต่ว่าถ้าบอกไปแล้วเนาะถ้าใครอยากให้ทำก็ให้ทำได้นะคะ ไม่ว่ากัน เดี๋ยวแก้มจะพาท่านผู้ชมค่ะ มาดูข้างๆกันบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่ส่วนแรกที่จะเห็นด้านล่างนี้เลยจะเป็นพวกล้อยางแม็กอลลอยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้คุณแม่เนี่ยเลื่อนลงมานะคะ เดี๋ยวแก้มป๊อปภาพอัพให้ดูทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ว่าทั้งสี่ฝั่งเนี่ยเหมือนกันหมดเลย ก็คือเป็นแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็เส้นยางนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ เป็นยางของโอทานินะคะท่านผู้ชม พร้อมเลยพร้อมออกล้อมากนะคะ แก้มก็ pop up ให้สี่ภาพแล้วนะ สภาพดีเหมือนกันหมดทุกเส้นค่ะ มาในส่วนของสภาพ กระจกมองข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สลับกับสีดำด้านนะคะ แล้วมีแถบไฟเลี้ยวเล็กๆน้อยๆโฉบเฉี่ยวหรูหราหมาเห่ามากจริงๆ มาตรงนี้ค่ะ ตรงขอบพวกขอบกระจกเนี่ยนะคะ จะเป็นดีไซน์โครเมียมหมดเลยนะคะท่านผู้ชมทั้งคันนะ ข้างบนนี้นะคะ จะเป็นตัวกันสาดนะคะ ติดโดยเจ้าของเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยคือไม่ค่อยทำลายทัศนียภาพการมองเท่าไหร่เลยนะคะ มาด้านล่างนี้เป็นสภาพของด้ามจับประตูนะคะ เป็นโครเมียมสวยงามมากเลยนะ แล้วก็มีตัวอันนี้ด้วยนะคะ ที่เป็น All New CR-V คือเขาครอบมานะคะท่านผู้ชมเพื่อความสวยงาม มาตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นระบบ Smart Lock นะคะ เพราะว่ารถคันนี้เป็นระบบ Keyless นะคะท่านผู้ชมก็เป็นระบบ Smart Lock เปิดได้เลยนะคะ ให้กุญแจอยู่ใกล้ตัว ออกมาข้างนอกนี้เดี๋ยวให้คุณแม่นะคะ แพลนออกไปดูตัวสีรถกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่สีรถเนี่ยคือแบบสีเดิมสีเต็มสีโรงงานนะคะ ไม่มีแตกไม่มีบุบไม่มียุบนะคะ เพราะรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุเลยค่ะท่านผู้ชม สภาพสวยมากดีงามมากๆ เดี๋ยวแก้มพาท่านผู้ชมนะคะ เปิดเข้ามาดูพวกแผงประตูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ แต่ว่าแก้มเนี่ยจะเหมารวมไปเลยนะคะ แก้มเนี่ยจะ pop up ให้ดูทั้งสี่ฝั่งเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพดีมากพาขึ้นรูปคือสวยงามเลยนะคะ สีดำไม่มีด้าน แล้วก็ไม่ด่างแดดนะคะท่านผู้ชม วัสดุหนังเนี่ยไม่มีลอกไม่เป็นความเป็นขุยเลยนะคะ สภาพสวยงามมากๆอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น และแก้มก็จะแจ้งในส่วนของตัวแผงประตูฝั่งคนขับนิดนึงในเรื่องของพวกปุ่มควบคุมกระจกนะคะ ก็คือใช้งานได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นควบคุมกระจกประตูนะคะสี่บานใช้งานได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าใช้งานได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวทีนี้นี่แก้มเนี่ยจะ pop up อีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นในเรื่องของโครงประตูแล้วก็เส้นยางค่ะท่านผู้ชม อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นบนหน้าจอเลยนะคะ หน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมเนี่ยคือโครงสวยเลยนะคะ ไม่มีบุบไม่มียุบนะคะ ถ้าเร็วเกินไปสามารถลด speed ได้นะคะ ในส่วนของเส้นยางนะคะ แก้มก็ได้ทำการรูดให้ดูเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ ว่ายางเนี่ยนุ่มนิ่มไม่มีแต่งไม่มีเปราะไม่มีขาดนะคะ แล้วก็เป็นสีดำสดด้วยแล้วเลื่อนลงมานะคะ แก้มก็ได้ถ่ายตัวซอกประตูข้างในให้ดูด้วยค่ะว่าความแน่นความโครงสร้างขึกถึกทนเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แก้มก็เปิดให้ดูเลยนะคะพวก ประตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ โครงสร้างแน่นมากจริงๆ มาเดี๋ยวแก้มจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูตัวทัศนียภาพตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ ฝั่งคนขับด้านข้างนี้นะคะ เบื้องต้นเลยคือการปรับเบาะของฝั่งคนขับนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็เขาจะมีแบบว่า รอยตอกตัวอักษรไว้ให้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ใดๆนะคะ ก็ใช้งานได้ง่ายๆเลย ทีนี้แก้มจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาทดสอบกันดีกว่าในเรื่องของการปรับเบาะฝั่งคนขับนะคะ เนื่องจากเป็นระบบไฟฟ้านะคะ หลายคนคงอาจจะกังวลในเรื่องของการใช้งานว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแก้มจะใช้ให้ดูเลยนะคะ อันดับแรกคือการเลื่อนหน้าค่ะนี่ อันยาวๆแนวนอนนะคะ ถ้าเห็นว่ามันเลื่อนใช้งานได้นะคะ แก้มก็รู้สึกนะคะ ก็คือใช้งานได้ ต่อมานะคะจะเป็นการปรับเอนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแก้มจะเอนมาข้างหน้าให้ท่านผู้ชมดูก่อนค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าที่ใช้งานได้นะคะ ยังไม่มีพังค่ะท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้นะคะมันคืออะไร ไม่กล้าเลยนะคะท่านผู้ชม แก้มก็ไม่กล้าทำเหมือนกัน ก็ต้องไปดูในคู่มือการใช้งานกันดีกว่านะคะ แล้วรถคันนี้มีระบบ Econ ด้วยนะคะท่านผู้ชมเป็นระบบแบบขับแบบประหยัดพลังงานนะคะ นี่คือมีให้พร้อมเลยนะคะ มาเดี๋ยวทีนี้แก้มจะพาท่านผู้ชมมาดูภายในตัวรถในแบบแบบฉบับ วี อาร์ คนขับกันดีกว่าค่ะ แต่แก้มขอขึ้นรถแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ แก้มก็เข้ามาให้ดูแบบสดๆเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นระบบแบบ Push Start นะคะ ก็คือเป็นระบบที่ต้องเหยียบเบรก แล้วก็ปุ่ม Start ของรถจะอยู่ซ้ายมือของคนขับนะคะท่านผู้ชม นี่เราก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ แก้มจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูทัศนียภาพเบื้องต้นของมุมมองคนขับกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะนี่ให้ดูเลยว่าสภาพเนี่ยมันดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ เปิดให้ดูตั้งแต่หน้าปัดเรือนไมล์เลยนะคะ ก็คือตัวกระจกเลนส์เนี่ยสวยมาก แล้วก็ไม่มีความขุ่นไม่มีรอยร้าวนะคะ มองเห็นสบายตามากๆนะคะ แล้วก็มาตรวัดเนี่ยเป็นระบบอนาล็อกสลับกับดิจิตอลนะคะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นสวิตช์ไฟใดๆก็คือติดครบหมดเลยนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นตัว seat belt นะคะ หรือว่าสัญลักษณ์เกียร์นะคะท่านผู้ชม และตรงกลางที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะคะ เป็นเลขไมล์ของรถคันนี้นั่นเองนะคะ ก็คือ ส สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะคะท่านผู้ชมกับรถปี สองพันสิบห้า นะ ก็วิ่งมาระดับหนึ่งเลย แต่ว่าเลขไมล์นั้นไม่สำคัญเท่าการ maintenance ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยผ่านการ maintenance ทุกระยะเลยนะคะ นี่เข้าครั้งล่าสุดก็คือวันที่ สี่ เดือน เจ็ด ปี หกเจ็ด นะคะ แล้วก็ห้อยไว้ให้ตรงนี้นะคะ มาเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะคะ มาดูสภาพพวงมาลัยกันก่อนเลยนะ เดี๋ยวแก้มขออนุญาตเป็น ultra wide นิดนึงนะเป็น ultra wide เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูสภาพของพวงมาลัยกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้เป็นพวงมาลัยวัสดุหุ้มด้วยหนังนะคะ เป็นพวงมาลัยเดิมโรงงานเลยนะคะท่านผู้ชมสวยๆอย่างนี้เลยไม่มีลอกเลยนะคะ เป็นไปตามสภาพนะคะ อยู่ได้ขนาดนี้คือสวยงามมากจริงๆ สีดำสดเงาสวยนะคะท่านผู้ชมให้ดูเลยนี่ตัวพวกงานยงงานเย็บใดๆนะคะ ไม่มีความเป็นขุยไม่ลอกแล้วก็ไม่แตกลายงาด้วยนะคะ และพวงมาลัยคันนี้เป็นแบบระบบ multifunction นะคะท่านผู้ชมฝั่งซ้ายก็จะเป็นแบบควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ควบคุมหน้าจอเนาะส่วนฝั่งขวานี้นะคะ จะเป็นระบบ Cruise Control ค่ะท่านผู้ชม และรถคันนี้นะคะมี Airbag ทั้งหมด แปด จุดด้วยกันนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแก้ม pop up ภาพให้เลยนะคะ ว่ามีตรงไหนบ้าง เดี๋ยวพูดเลยนะ ประกอบไปด้วยตรงคานเสาเก๋งนะคะสองฝั่งแล้วก็ตรงคอนโซลหน้ารถคนนั่งนะคะหนึ่งตรงพวงมาลัยหนึ่งแล้วก็เบาะข้างคนนั่งข้างหน้ากับเบาะข้างคนนั่งเอ่อคนขับนะคะท่านผู้ชมคือเยอะมากจริงแล้วก็มีด้านหลังอีกนะคะท่านผู้ชมตามที่เห็นในในภาพเลยเนาะก็ประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวทีนี้แก้มจะพาท่านผู้ชมกลับมาสู่โหมดปกติแล้วนะคะ ให้คุณแม่ในหยิบถ่ายให้นะคะค่ะเดี๋ยวแก้มให้ดูในส่วนของแผงคอนโซลด้านหน้าเลยนะคะ สภาพเป็นอย่างไรนี่มาชมกันเลย สภาพสวยงามมากๆสีดำสดสวย แดดไม่เลียสวยงามนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนไม่มีคราบกาวไม่มีคราบสติกเกอร์นะคะ พาขึ้นรูปไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีตำหนิไม่ติดโทรมนะคะท่านผู้ชมไปทางซ้ายมือสุดนะคะ ให้ดูสภาพของช่องแอร์เลยนะคะ ช่องแอร์ปล่องแอร์นี่สภาพดีมากนะคะ ฝุ่นไม่ปรกเลยนะ เลื่อนมาทางขวามือเรื่อยๆนะคะ สภาพเลยให้เห็นเลยนะคะ นี่เป็นวัสดุพวกแบบพาขึ้นรูปใดๆนะคะ สภาพสวยงามมากๆ มาถึงตรงจอตรงกลางกันบ้างดีกว่านะคะ นี่เป็นจอจากศูนย์ Honda โดยตรงนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเลย ด้านบนนี้เป็นไฟ Emergency ซึ่งใช้งานได้ตามปกตินะคะ ด้านบนนี้เป็นจอดิจิตอลนะคะ แสดงเวลาหรือว่าเวลาเรา control อะไรตรงพวงมาลัยก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้เหมือนกันนะ มาตรงนี้ก็เป็นช่องแอร์ของฝั่งขวานะคะ ก็สภาพดีใช้งานได้นี่ปรับได้ด้วยเห็นไหมอุตุ๊บนี่ตุ๊บนี่เลื่อนได้นะคะ ตัวใบพัดอะไรไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีหักนะ มาค่ะ ล่างลงมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผงควบคุมเครื่องปรับอากาศนะคะท่านผู้ชมนี่เป็นระบบแบบ Dual Zone นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้แบบอิสระซ้ายขวาค่ะ คนนั่งต้องการความร้อนความเย็นเท่าใด คนขับต้องการแบบไหน ก็สามารถควบคุมได้เองเลยนะคะล่างลงมาตรงนี้ก็จะเป็นพวกแผงควบคุมแบบเครื่องปรับอากาศใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกแอร์หลังหรือว่าพวก เอ ซี โหมดลมพัดอะไรใดๆใช้ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวล่างลงมาตรงนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ จะเป็นในส่วนของสภาพเกียร์นะคะ เกียร์เนี่ยวัสดุห่อหุ้มด้วยหนังเดิมแท้จากโรงงานนะคะ บอกเลยงานกริปงานดีมากนะคะ แดดไม่เลียเลยนะ แล้วก็ตัวหนังเนี่ยไม่มีลอกเลยล่างลงมาตรงนี้ก็จะเป็นพวกตัวแสดงสัญลักษณ์เกียร์นะคะ ก็สวยๆงามๆนะคะ แม้กระทั่งตรงช่องข้างในเนี่ยฝุ่นก็ไม่มีเลยสภาพสวยมากทุกคน ด้านขวานี้เป็นชิปล็อกเกียร์นะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยล่างลงมาตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของคอนโซลกลางกันเลยนะคะ มาดูตรงนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ มีช่องรับกระแสไฟฟ้า power outlet นะคะ สิบสอง โวลต์นะคะ ท่านผู้ชมเปิดง่ายมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าฝาเนี่ยไม่กระเด้งเลยนะ สะดวกสบายสุดๆ มาตรงนี้กันบ้างค่ะ เป็นพวกช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นสภาพของกุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบ keyless นะคะ ท่านผู้ชมต้องติดตัวตลอดเวลานะ มากลับมาตรงนี้นะคะ เป็นช่องวางแก้วน้ำนะคะ เป็นช่องวางแก้วน้ำที่แบบวางสามช่องก็ได้ หรือใครอยากเก็บขวดน้ำนะคะ หรือเก็บสัมภาระใหญ่ๆก็ถอดได้เลยนะคะ มาตรงนี้บ้างค่ะ เป็นช่องเก็บของตรงกลางนะคะท่านผู้ชมวัสดุห่อหุ้มด้วยหนัง งานเย็บดีมากๆนะคะ สวยงามสุดๆ เปิดมาตรงนี้นะคะ เห็นเห็นข้างหน้านี้จะเป็นตัวถาดที่ติดมากับรถนะคะ เป็นของ Honda เลยนะ แล้วก็เป็นพวกยางข้างในด้วยนะคะ แบบกันลื่นอะไรอย่างนี้นะ เปิดเข้ามานะคะ ช่องเก็บของลึกพอสมควรเลย แต่สิ่งที่พิเศษเนี่ยคือพวก สายเสียบตรงนี้ต่างๆนะคะ มีช่องรับกระแสไฟฟ้าอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะสองช่อง แล้วก็ ช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งช่องนะคะท่านผู้ชมบอกเลยฟังก์ชันครบแน่นมากนะคะ เม็ดเยอะสุดๆ สะดวกสบายต่อคนขับแล้วก็คนนั่งรถกันเลยทีเดียว เดี๋ยวแก้มเนี่ย pop up สภาพของตัวเพดานรถให้ดูนะคะ แม้กระทั่งเพดานรถนะคะท่านผู้ชมสีครีมสวยสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องมากเลย ไม่มีรอยตะปุ่มตะป่ำไม่มีคราบจุดด่างดวงนะคะท่านผู้ชมสวยงามมากๆ รวมไปถึงตัวข้างหน้านี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแก้มเนี่ยให้ดูเลยนะคะนี่ข้างหน้านี้นะคะ แผงบังแดดก็คือสภาพดีมากๆนะคะ นี่กระจกเปิดมาใช้งานได้เลยนะคะท่านผู้ชมมาตรงนี้บ้างค่ะ เป็นพวกแผงแบบ ไฟไฟอ่านแผนที่นะคะเป็นสีขาวใช้งานได้เลยนะคะท่านผู้ชมเปิดง่ายปิดง่ายนะคะ ช่องเก็บแว่นนะคะ สภาพดีสวยงามเหมือนไม่ได้ใช้เลยค่ะท่านผู้ชมเหมือนใหม่เลย มาในส่วนของแผงบังแดดของคนนั่งกันบ้างดีกว่านะคะ สติกเกอร์แอร์แบ็กติดครบนะคะท่านผู้ชมเปิดมาด้านล่างนี้นะคะ ก็สภาพดีเช่นกันนะคะ นี่สีครีมสวยสดเลยนะคะ ตัวกระจกนะคะก็เปิดได้เลยนะคะ ใสๆสวยๆอย่างนี้เลยมองได้ไม่ทำลายทัศนียภาพทางสายตาแน่นอนจ้า เดี๋ยวแก้มเปิดตัว ไฟห้องผู้โดยสารให้ดูนะคะว่าใช้งานได้ไหมอ่ะใช้งานไม่ได้แล้วอะ นี่ใช้งานได้แล้วนะคะท่านผู้ชมก็เนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้ทดลองมาตั้งแต่แรกนะคะ แต่สุดท้ายน้องก็ผ่านจ้าใช้ได้นะอ่ะก็ปิดไป จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวแบบพวกภายในอะไรอย่างนี้นะบาเดี๋ยวแก้มพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูสภาพกันต่อจ้ะ มาดูสภาพตัวถังของบอดี้แบบประตูที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยนี่คือความสีเดิมโรงงานนะคะท่านผู้ชมสวยงามมากๆเลยนะคะ สีขาวเงาเป็นประกายนะคะ แบบเหมือนถูกเคลือบมาเลยนะคะ สวยงามมาก และนี่นะคะอย่างที่บอกนะคะ พวกดีไซน์ขอบของพวกกระจกเนี่ยจะเป็นโครเมียมทั้งคันนะคะ ด้านบนนี้กันสาดอยู่ครบนะคะท่านผู้ชม ด้ามจับประตูก็สภาพดีเลยนะมาและทีนี้เดี๋ยวแก้มเนี่ยจะบอกตัวฟังก์ชันพิเศษนะคะของตัวรถ CR-V นะคะ ซึ่งจะมีในพวกรถใหญ่นะคะ พวกรถอเนกประสงค์ก็คือจะมีระบบล็อกเด็กนั่นเองนะคะ แล้วในตัวเบาะหลังเนี่ยก็จะมีระบบติดตั้งคาร์ซีทเด็กด้วยนะคะ หรือว่าเรียกว่า ไอโซฟิกซ์ นั่นเองนะ ก็ ระบบความปลอดภัย หรือว่าใครที่กำลังมีครอบครัวลูกน้อยนะคะ ก็สามารถนำคาร์ซีทนะคะ มาติดตั้งในนี้ได้เลยนะ และด้านในนี้นะคะ ภายในกว้างขวางมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ legroom ตัวเบาะหรือว่า headroom ข้างบนหัวนี้นะคะ บอกเลยว่าคนสูงแค่ไหนก็นั่งได้สบายมากๆ และในข้างหลังของช่องเก็บของตรงกลางนะคะ ก็จะมีปล่องแอร์นะคะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เพื่อความเย็นฉ่ำทั่วหน้าผากกันไปเลยนะคะ นี่ก็สภาพก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อที่ตัวหลังรถกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนหลังสะโพกนี้ก่อนเลยสะโพกด้านขวานะคะ ตัวไฟนะคะ ไฟท้ายเนี่ยสีสดมาก สีแดงสดสวย ให้เห็นเลยนะคะ ไม่มีแบบความเป็นเอ่อความขุ่นรอยขีดรอยข่วนไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่นะคะ เดินออกไปนิดนึงให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้เห็นสภาพของตัวท้ายรถน้อง CR-V ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็โค้งมนสวยๆอย่างนี้เลยเออดูแบบมีเสน่ห์น่ามองนะคะท่านผู้ชมมาใกล้ๆนะคะ เพื่อมาดูองค์ประกอบกันแบบละเอียดกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ รถคันนี้เป็นตัวขับสี่อย่างที่แก้มบอกไปนะคะ แบต โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะ ยังอยู่นะ และนี่นะคะ ดีไซน์ด้ามจับของท้ายรถเนี่ย ดีไซน์ท้ายรถตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ สภาพดีไม่มีโทรมเลยค่ะ ตัวฟอนต์ CR-V นะคะ ติดอยู่ครบค่ะ โลโก้ Honda เช่นกันนะคะ กระจกท้ายนะคะ ไม่มีร้าวค่ะ สภาพดีมากพร้อมที่ปัดน้ำฝนด้านหลังที่มีมาอยู่แล้วก็ใช้งานได้นะคะ และอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์นะคะท่านผู้ชมแล้วไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ก็มีมาให้ครบพร้อมเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะแล้วก็ด้านล่างนี้นะคะ รถคันนี้จะมีเซ็นเซอร์ท้ายรถนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถอยรถมันก็จะโชว์มาให้ที่หน้าจอมอนิเตอร์ข้างหน้าของเรานะคะ เดี๋ยวแก้มจะเปิดท้ายรถให้ดูแล้วค่ะท่านผู้ชม จึ๊บ นี่เลยก็จะกว้างๆอย่างนี้เลยนะคะ เห็นข้างนอกว่าดูกระชับรัดรูปนะคะ แต่ข้างในบอกเลยโอ้โหโล่งโจ้งเลยนะคะ นี่เก็บของได้เยอะมาก เดินทางไกลเนี่ยก็คือสะดวกสบายเลยนะ ด้านข้างนี้นะคะ ก็จะมีนี่เป็นตัวเขาเรียกอะไร มันเป็นตัวกระเด้งเบาะตรงนี้นะคะ แกไม่กล้าไม่กล้าปรับเนาะ แล้วก็มีตะข่ายนะคะ เอาไว้เก็บของได้ๆแล้วก็ตะขอนะคะ มีตะมีทั้งตะข่ายและตะขอเลย ฝั่งขวาก็เช่นกันนะคะ ไม่มีอะไรแตกหักตำหนิสักตรงนะคะท่านผู้ชม ถาดนี่นะคะ สะอาดพร้อมใช้งานเลยค่ะ ด้านใต้นี้นะคะ คลีนให้หมดแล้วค่ะ สีสวยมากๆเลยนะคะ มาที่พรมกันบ้างค่ะ พรมก็ดันดูดฝุ่นอะไรให้หมดแล้วนะคะ คลีนมากคนเป็นภูมิแพ้นี่รับรองไม่จามค่ะ และในส่วนของตัวอุปกรณ์ข้างในนะคะ ก็ครบเลยค่ะ นี่ก็จะมีตัวล้ออะไหล่นะคะ ของ Bridgestone มีสำรองให้ของจากศูนย์ Honda นะ แล้วก็ชุดเครื่องมือค่ะ อยู่ครบเลยเด้อท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นรถคันนี้นี่บอกเลยว่าเต็มเม็ดเหมือนใหม่เลยนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวแก้มาท่านผู้ชมนะคะ มาดูพวกซอกแล้วก็เส้นยางกันบ้างนะนี่เส้นยางของท้ายรถก็บอกเลยว่านิ่มๆเหมือนกันนะคะ ไม่มีแตกไม่มีเปราะไม่มีขาดนะคะ สีดำสดด้วยนะ และในส่วนนี้ค่ะ ข้ามมาตรงนี้นิดนึงก็จะเป็นตัวน็อตนะคะ น็อตฝากระโปรงท้ายเนี่ยคือน็อตเดิมนะคะ ไม่ขยับเลยนะคะ ไม่ไม่มีการงัดแงะนะคะ รถคันนี้ไม่ได้มีการทำสีนะคะท่านผู้ชม มาค่ะตรงกลางกันบ้างค่ะนี่ก็จะเป็นพวกเส้นยางนะคะ นี่นิ่มๆนุ่มๆจะรับจะรับมากเลยนะ แล้วน็อตตรงนี้นะคะ ก็เช่นกันค่ะ ไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สภาพสวยมากล้างลงมาตรงนี้ก็หนีให้ดูทั้งเส้นยางทั้งซอกไปเลยนะคะ สภาพดีสวยๆเลย นี่ งามๆเลยนะคะนี่อันนี้คือสภาพโดยรวมนะคะ ท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราก็จะปิดท้ายกันแล้วนะคะ เพื่อจะ move ไปในส่วนของตัว สะโพกซ้ายกันต่อนะคะ นี่คือสภาพสะโพกเลย ไฟเช่นกันนะคะ นี่ข้างขวาก็สวยข้างซ้ายก็เลิศนะคะท่านผู้ชมแดดสะท้อนพอดีเลยนี่แดดสะท้อนไม่ใช่สีส้มนะคะ เป็นสีแดงฉานแบบแดงแจ๊ดเลยนะคะท่านผู้ชม มากันต่อค่ะ body ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ช่องเติมถังน้ำมันนะคะ เปิดฝาถังน้ำมันก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะท่านผู้ชม และนี่ค่ะดีไซน์โครเมียมนะคะ ตรงขอบกระจกนะคะ สวยงามมากๆเลยนะ ทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัว body ของประตูที่นั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะคะ ให้ดูพวกสีพวกพาคุณรูปนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยนะคะ สวยๆเลย พวกตัวด้ามจับประตูก็บอกเลยไม่มีโซมไม่มีคราบเหลืองแล้วก็ไม่มีจุดด่างนะคะอืมแล้วก็เดี๋ยวแก้มเนี่ยจะให้ท่านผู้ชมนะคะ ดูสภาพเบาะนะคะของคนหลังนั่นเองคือแบบสวยงามมากท่านผู้ชมแก้มก็แพลนให้ดูอย่างช้าๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานเลยนะคะ ฟูๆเด้งๆตึงๆ นั่งสะดวกสบายนิ่มๆ ไม่อยากออกจากรถกันเลยนะคะ อืม มาข้างหน้ากันบ้าง อันนี้จะเป็น body ประตูฝั่งข้างหน้านะคะ เหมือนกันค่ะท่านผู้ชม รถคันนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเดิมโรงงานนะคะ สวยๆ เงาเงาสีสดฉ่ำมากค่ะ พวกกันสาดนะคะ ก็ติดอยู่ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าหรือประตูหลังเนาะ เมื่อกี้ลืมพูดนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นสภาพของตัวกระจกมองข้างนะคะ ฝั่งคนนั่งด้านหน้าเนาะ นี่ก็มีแถบไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยตำหนิเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้เก็บสีนะคะ เพราะว่าคอนเซปต์เดิมค่ะ คงความสภาพ original ไว้นะคะ เดี๋ยวทีนี้แก้มจะมา test เรื่องการปรับเบาะนะคะท่านผู้ชม ปรับเบาะของตัวที่นั่งคนนั่งด้านหน้าเนี่ยก็ปรับได้สบายมากนี่นะคะ เลื่อนไปด้านหลังนะคะ แล้วก็เลื่อนไปด้านหน้านะคะ นี่สะดวกสบายมากๆเลยนะ และที่สำคัญให้ดูสภาพสาย belt ด้วยค่ะ ตัวสาย belt นะคะ เดี๋ยวแก้ม pop up ให้ทั้งสี่ฝั่งเลยนะ สาย belt สภาพดีไม่มีความเป็นขุยไม่ขอบเหลืองนะคะ แล้วก็เส้น seat belt เนี่ยยังแข็งอยู่เลยนะคะท่านผู้ชมแบบใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ สภาพนางฟ้ามากนะคะกับรถคันนี้เนาะ เดี๋ยวแก้มให้ดูในส่วนถัดไปคือตัว Book Service นะคะ นี่ Book Service คันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในช่องเก็บของหน้ารถคนนั่งเนาะ ก็เป็นหนังสือของ Honda เลยนะคะ ปก Honda แท้ๆเลย และก็มีสมุดคู่มือการใช้งานรถแล้วก็ Warranty Book นะคะ นี่เป็นของ CR-V แท้ๆ ไม่ใช่คันอื่นแต่อย่างใด และในส่วนของเพลทรถคันนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพลทนี่หาไม่เจอนะคะ Honda ทุกคันนะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายตลอดนะคะ เพลทสีเขียวนะคะ แล้วก็นี่ไม่มีการแบบว่าถูกงัดแงะเลยนะคะ เป็นเพลทแท้เดิมเลยเด้อท่านผู้ชม ในส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวแก้มจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูสภาพของเครื่องยนต์รถ CR-V กันบ้าง และเดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะ ไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร แต่ว่าแก้มขอไปเปิดฝากระโปรงก่อนนะ มาค่ะ ดูตัวเครื่องยนต์กันดีกว่านะคะ แก้มได้เปิดฝากระโปรงห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องยนต์เลยนะคะ บอกเลยสภาพดีสวยงามช็อค คิว ซี ยังติดอยู่เลยนะคะ เครื่องยนต์ดีสภาพสวยเลยนะคะ เครื่องแห้งไม่เป็นคราบสีดำเงานะคะ เพราะเราได้ทำการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องดีแน่นอนค่ะท่านผู้ชมสดสวยเลยนะคะ และทีนี้แก้มพาท่านผู้ชมนะคะ ไล่มาดูตั้งแต่น็อตของฝากระโปรงฝั่งซ้ายกันบ้างดีกว่านะคะ นี่บอกเลยนี่คือความน็อตไม่ขยับนะคะน็อตเดิมๆเลยค่ะล้างลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกตัว part โครงสร้างต่างๆนะคะ ตรงกลางนี้เป็นคานนะคะ คานเดิมๆเลยนะคะท่านผู้ชมเห็นอาร์คนะคะ ตอกเท่ากันหมดนะคะ ไม่ลึกไม่ตื้นจนเกินไปนะคะ มาด้านบนนี้นะคะ เป็นพวก part โครงสร้างอะไรใด ๆ เป็นแก้มนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนเป็นน็อตฝั่งขวากันบ้างดีกว่านะคะ ไม่ขยับเลยสักตัวนะคะ บอกเลยไม่มีรอยเสียดสีของอุปกรณ์งัดแงะนะคะ ขึ้นมาด้านบนนี้เป็นโครงของฝากระโปรงค่ะ เนื่องจากรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุอะไรใดๆเลยนะคะ รอยบุบรอยยุบไม่มีเลย อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ของรหัสเปลี่ยนน้ำยาแอร์นะคะ บาร์โค้ดโรงงานค่ะ เลื่อนมาตรงนี้นะคะ นี่ให้เห็นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์โรงงานเช่นกันนะคะ แล้วก็มอกนะคะ อยู่หมดเลยนะ สภาพดีมาก เดี๋ยวทีนี้แก้มพาท่านผู้ชมเนี่ยมาฟังเสียงของเครื่องยนต์รถคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเสียงจะไพเราะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมก็ได้ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ ให้ดูเครื่องยนต์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมไปถึงส่วนอื่น ๆ ที่แก้มได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะคะ ก็สภาพเป็นยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์มาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะ เดี๋ยวแก้มพาท่านผู้ชมมาในส่วนสุดท้ายแล้วค่ะ จะเป็นเรื่องราคา เงื่อนไขการซื้อขายพิกัดสถานที่แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะน้อง CR-V สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ เราตั้งราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองชั่งน้ำหนักกับสภาพรถที่แก้มได้ถ่ายให้ดูไปนะคะ ว่าคุ้มค่าหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับแก้มแล้วยิ่งกว่าคุ้มกันเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม ในส่วนของเงื่อนไขการซื้อขายนะคะ สามารถที่ชำระเงินสดก็ได้นะคะ ให้จบๆไปเลย หรือว่าเป็นสายแบบค่อยๆทยอยจ่ายนะคะ เพื่อบริหารการเงินหลาย ๆ อย่างเนาะก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะคันนี้แต่ว่าคุณภาพเครดิตลูกค้านะคะ รวมไปถึงพวกยอดจัดอะไรใด ๆ ก็จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทางธนาคารนะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องแบบมาตรวจสอบกันก่อนนะคะ ในเรื่องของเอกสารและเครดิตนะ ในส่วนของพิกัดสถานที่นะคะ หากท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับตัวเลยนะคะ หรือจะมาฟังเสียงรถดูสภาพรถแบบเต็มตานะคะ มา test drive กับมือเลยนะคะ มาได้เลยค่ะ ที่ร้านคุณรุ่งรถสวยมีนบุรีอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงมีนบุรี ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ หรือหากใครนะคะไม่รู้นะคะ หรือว่าไม่ทราบสิ่งที่แก้มพูดไปเมื่อกี้นะคะ ว่าสถานที่นี้อยู่ตรงไหน พิมพ์ Google Map ได้เลยค่ะว่าร้านคุณรุ่งรถสวยมีนบุรี มันก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ปักหมุดและมาถึงพิกัดเราเลยค่ะ ในส่วนสุดท้ายนี้แล้วค่ะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ นอกจากจะสามารถติดต่อตรงเบอร์หัวซ้ายบนได้แล้วนะคะ สามารถติดต่อได้อีกเบอร์หนึ่งด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวแก้มแปะไว้ให้เลยนะคะสองเบอร์รวมกันไปเลย หรือใครสะดวกทักทางโซเชียลแพลตฟอร์มมากกว่านะคะ ทักได้เลยนะคะที่ ไอ ดี Line Facebook หรือว่า TikTok นะคะร้านเราเนี่ยตอบไวนะคะ ใครสนใจเราตอบทันทีค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครเนี่ยได้ทำการซื้อรถแล้วนะคะ ในเรื่องของการดำเนินงานเอกสารเนี่ยเราอัปเดตให้ท่านผู้ชมตลอดเวลาเลยค่ะ ก็จะรู้ทุกการเคลื่อนไหวของงานเลยนะ และในเวลาเปิดทำการร้านเรานะคะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สองทุ่มนะคะ และเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ จะหยุดแค่ไปดูรถ หรือว่าไปส่งรถให้ลูกค้าในบริเวณใกล้เคียงเท่านั้นค่ะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมนะคะ อยากจะมาดูรถหรือว่าสะดวกช่วงเวลาไหนนะคะ ก็สามารถที่จะ ทักมาเพื่อนัดเวลาล่วงหน้าได้นะคะ จะก่อน สิบเอ็ดโมงก็ได้หรือก่อนสองหลังสองทุ่มก็ได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นธุรกิจเล็กๆที่ทำกันเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องเวลาเนี่ยเราค่อนข้างยืดหยุ่นค่ะ และสุดท้ายนี้แล้วจริงๆค่ะ เพื่อไม่เป็นการแบบว่าพลาดสินค้าดีๆ หรือว่าการที่จะชมสภาพรถคันถัดไปที่แก้มจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูและได้ฟังกันนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ Channel YouTube ของเรานะคะ คุณรุ่งรถสวยมีนบุรี เพื่อไม่เป็นการพลาดสินค้าคันถัดไปเผื่อท่านผู้ชมคนไหนสนใจและไว้ใจในคุณภาพร้านเรานะคะ ก็สามารถแบบเออเห็นได้เลยผ่านคลิปนะคะ หรือว่าถ้าใครเคยพลาดสินค้าที่เคยอยากได้ไปนะคะ สามารถกดกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามได้เลยนะคะ เพราะเวลาแก้มอัพคลิปเนี่ยมันก็จะเด้งไปที่การแจ้งเตือนของท่านทันทีเลยนะ ในส่วนของคลิปนี้แก้มก็ขอลาไปก่อนเลยนะคะ รถคันไหนเนี่ยจะเป็นอย่างไรถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่าต้องรอติดตามกันนะจ๊ะไปละจ้า